สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่บีบีปีสาม
สวัสดีค่ะ
major บัญชีค่ะ
พี่ชื่อพี่ออยค่ะ ปีสาม major การจัดการธุรกิจบริการค่ะ พวกเราสองคนนะคะก็มาจากสโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับน้อง หกห้า ทุกคนเข้าสู่รั้วคณะบริหารธุรกิจของเรากันค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำชมรมจากคณะบริหารธุรกิจของเราค่ะ
แล้วชมรมของเรานี่มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็ชมรมของคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็จะมีสองรูปแบบค่ะ มีชมรมกีฬาแล้วก็ชมรมเสริมหลักสูตรค่ะ
อ้าวแล้วชมรมกีฬาแล้วก็ชมรมเสริมหลักสูตรเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วมันช่วยอะไรบ้างเหรอคะเธอ
ก็ชมรมกีฬาเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างศักยภาพน้องๆทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้และแสดงความสามารถทางด้านกีฬาที่น้องๆเขาสนใจกันด้วยค่ะ
อ๋อและอีกอย่างนะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆนะคะสำหรับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยค่ะแล้วก็ส่วนชมรมเสริมหลักสูตรนะคะก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะที่มีความถนัดมีความสนใจแล้วก็มีความสามารถในด้านต่างๆนะคะได้มาเพิ่มศักยภาพของตัวเองแล้วก็พัฒนาความรู้และทักษะนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อีกทั้งยังทำให้เราได้หาประสบการณ์ใหม่ๆที่เราหาไม่ได้ในห้องเรียนค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนนี้น้องๆก็น่าจะอยากรู้กันแล้วเนาะว่าคณะเราเนี่ยมีชมรมอะไรบ้าง
งั้น
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับชมรมกีฬาจะมีชมรมบาสเกตบอล ฟุตบอล ปิงปอง แบดมินตัน เปตอง เทนนิส กรีฑา ซอฟต์บอล มวย วอลเลย์บอล ว่ายน้ำ หมากกระดาน และผู้นำเชียร์ค่ะ
และสำหรับชมรมเสริมหลักสูตรนะคะก็จะมีชมรมบัญชีชมรมไฟบ้าชมรมการตลาดชมรมถ่ายภาพชมรมจิตอาสาและชมรมดนตรีค่ะ
หูยมีชมรมเยอะมากเลยค่ะพี่ออย ซึ่งในการเลือกชมรมเนี่ยน้องๆจะต้องเลือกสองชมรมนะคะ ก็คือหนึ่งชมรมกีฬา แล้วก็อีกหนึ่งชมรมเสริมหลักสูตรค่ะ แต่เอ๊ะทำไมต้องเลือกชมรมเหรอคะพี่ออย
ก็พี่บีบีคือการที่น้องจะเข้าชมรมเนี่ยน้องก็จะมีสังกัดชมรมอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ทางชมรมก็จะมีการจัดกิจกรรมให้น้องๆซึ่งพอน้องๆเข้าร่วมเนี่ยก็จะได้คะแนนกิจกรรมเพิ่มเต
อิ
มอ่าและน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในรั้วมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ื ม อ๋อ นะคะ ส่วนการรับสมัครนะคะก็จะมีสองรูปแบบค่ะ ก็คือสมัครผ่านชมรมเอง ซึ่งบางชมรมจะทำการคัดเลือกสมาชิกเข้าชมรมค่ะ น้องๆจะต้องทำการคัดเลือกสมาชิกก่อนนะคะ ถึงจะเข้าชมรมได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบที่สองก็คือการสมัครผ่านระบบ AccBA SSS นั่นเองค่ะซึ่งการสมัครผ่านระบบนี้จะเป็นยังไงงั้นก็เราก็ไปดูกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่จะมาสอนน้องๆใช้งานระบบ AccBA SSS เพื่อใช้ในการสมัครชมรมกันนะคะ ขั้นตอนแรกให้น้องๆพิมพ์คำว่า AccBA เว้นวรรค SSS แล้วเลือกระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการและสนับสนุนนักศึกษา โดยสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้โดยใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยของน้องๆได้เลย เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าเข้าใช้งานระบบ หลังจากนั้นไปที่เมนูกดคำว่านักศึกษาทั่วไป แล้วเลือกสมัครสมาชิก ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีชมรมกีฬาและชมรมเสริมหลักสูตรที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ โดยน้องๆ จะสามารถเลือกสมัครชมรมกีฬาที่น้องๆ สนใจได้หนึ่งชมรม และสามารถเลือกสมัครชมรมเสริมหลักสูตรที่น้องๆ สนใจได้อีกหนึ่งชมรม เพียงเท่านี้การสมัครชมรมของน้องๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้น้องๆ ก็ได้รู้วิธีการสมัครผ่านระบบ AccBA SSS ไปแล้วนะคะ แต่น้องๆ อาจจะสงสัยกันว่าแต่ละชมรมเนี่ยเขารับสมัครผ่านยังไงกันแบบไหนกันบ้างเหรอคะพี่ออย
ก็ไม่ยากเลยค่ะพี่บีบี เพียงแค่น้องๆนะคะ เข้ามาจอยกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องใหม่คณะบริหารธุรกิจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อมาฟังการโปรโมทของกิจกรรมแต่ละอย่างของของชมรมนะคะ แล้วก็รายละเอียดการรับสมัครต่างๆของชมรมอะไรแบบนี้ อืม
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนให้มาเข้ามาจอยกันในกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องใหม่กันเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะมารู้จักเราในฐานะพี่ๆสโมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ในเพจ Facebook สโมหรือว่า ไอ จี สโมได้ตามข้างบนนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ